สวัสดีครับ วันนี้อาจจะมาพบกันในห้วงเวลาที่ประหลาดนิดนึงนะครับ ก็เป็นวันตอนที่ออกอากาศตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ ก็ช่วงนี้มีกระแสละคร ซึ่งผมเข้าใจว่าคนดูส่วนใหญ่เป็น Generation X Y เรื่องบุพเพสันนิวาสเคยฉายไปเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็เป็นเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งห้วงเวลาของละครบ้านเรานะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงที่กำลังฮิตอยู่เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงประมาณถ้าถ้าเอาไปเทียบบัญญัติไตรยางกับห้วงเวลาทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนกลางไปจนถึงตอนปลายนะครับ มันก็มีการพูดถึง เรื่องราวในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่เอาเป็นว่าผมอยากจะมาชวนคิดอีกเรื่องนึงแล้วกันนะฮะ ว่าข้อหนึ่งนะฮะ ประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ย เป็นวิชาที่น่าเบื่อมาตั้งแต่สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอะครับ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ มันเป็นวิชาที่ถูกท่องจำใช่ไหมครับ แล้วก็พอมีการสร้างละคร ซึ่งเราเราเรียกกันนะครับว่าเป็นละครอิงประวัติศาสตร์เนี่ย หลายๆครั้งภาพข้อความการรับรู้ในละครเนี่ยมันถูก เอาไปซ้อนทับกับความเป็นจริง ทุกคนคิดว่า ผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันครับ เช่น เมื่อหลายปีก่อนมีการสร้างภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหมครับ ทุกวันนี้เราไม่รู้หรอกครับ พระนเรศวรท่านมีพระพักตร์หน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าหน้าของพระเอกในภาพยนตร์เรื่องนั้นคือ ตอนนั้นเป็นพันเอกวันชนะสวัสดีนะครับ หน้าท่านเนี่ยไปซ้อนอยู่ในภาพพระนเรศวร ผมจำได้ว่าเวลาไปเอ่อไปไปเล่าไปแชร์เรื่องนี้ที่ตามมหาวิทยาลัยฮะ คนก็จะจำว่าพระนเรศวรเนี่ยหน้าตาคือพันเอกวันชนะ ทั้งๆที่มีการเช็คกันเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะพระนเรศวรไม่น่าจะบึกบึนขนาดนั้นด้วยซ้ำในยุคนั้นนะฮะ ท่านอาจจะยิ้มฟันดำ เพราะว่าต้องกินหมาก นึกออกไหมครับพระนเรศวรยิ้มฟันดำกินหมาก แต่ว่าพระนเรศวรที่ละครภาพยนตร์เรานำเสนอในรุ่นหลังๆเนี่ยฮะกลายเป็นพระนเรศวรซึ่งเป็นคนรุ่นปัจจุบันน่ะสวมเข้าไป มีกล้ามเนื้อ มีหน้าตาฟันขาวอะไรเงี้ยฮะคือหน้าตาก็จะแบบอย่างนั้นอ่ะ พูดก็จะคล้ายๆกับเป็นบทละครนะครับว่าบัดนั้นบัดนี้ซึ่งจริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในห้วงเวลาทางประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะท่านมี character ยังไง ปัญหาก็คือเราเอาประวัติศาสตร์ไปปนกับละครซึ่งมันก็เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นความอ่อนแอทางประวัติศาสตร์ทางวิชาประวัติศาสตร์ของบ้านเราจริงๆนะฮะว่ามันทำให้คนจำนวนมากนี่แยกไม่ออกว่าละครก็คือเรื่องแต่ง ดึงมาแล้วก็แต่งเพิ่มเพื่อความบันเทิง ในขณะที่ฝั่งที่ผมเห็นดราม่าหลายเรื่องนะฮะฝั่งที่ไปจับผิดละครก็บอกว่ามันไม่ตรงกันกับประวัติศาสตร์จริงซึ่ง ในมุมหนึ่งก็อาจจะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่านี่มันคือละครไงฮะแต่ผมเข้าใจว่าคนที่ไปติติ่งอ่ะเพราะว่าเขาเห็นปัญหาว่าเวลาดูละครเนี่ยละครมันเป็นสื่อซึ่งพูดตรงๆนะครับมันเป็นโปรปากันดาเป็นโฆษณาชวนเชื่อชนิดหนึ่งเนี่ยมันทำให้คนคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไปเลยก็ได้เพราะว่ามันแยกไม่ออกดังนั้น ผมเลยคิดว่าวันนี้ผมไม่ได้จะไม่ได้มาเล่าเรื่องของเอ่อพรหมลิขิตหรืออะไรนั่นหรอกครับผมอยากจะมานำเสนอว่าจริงๆไม่ใช่งานของผมอ่ะเป็นการอ่านงานของอาจารย์หลายๆท่านก็คืองานหลักที่ผมคิดว่าพวกเราควรจะอ่านเลยนะครับหมายถึงว่าคนที่อยากรู้เรื่องรัชกาลพระนารายณ์จริงๆเนี่ยควรจะไปอ่านเผื่อจะดูละครเราก็แยกมันออกได้ว่าเออเนี่ยมันคือละครเรื่องจริงมันจะเป็นอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คืองานของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ซึ่งท่านเพิ่งเสียไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์นิธิเขียนงานชิ้นเป็นหนึ่งในงาน masterpiece ไว้เลยของท่านในชีวิตเลยก็ว่าได้ก็คือการเมืองไทยสมัยพระนารายณ์ฮะผมมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าสิ่งที่อาจารย์นิธิเสนอคืออะไรซึ่ง ภาพจำความทรงจำเดิมๆของรัชกาลพระนารายณ์นะครับซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมมัธยมเนี่ยก็บอกว่าหนึ่งเป็นรัชกาลซึ่งพระนารายณ์เป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถเป็นที่รักของพระสงฆ์นิกรทำสงครามรบกับฝั่งพม่าได้ศิลปะวัฒนธรรมวรรณคดีเจริญงอกงามเปิดรับการติดต่อกับต่างชาติไฮไลท์อย่างที่ภาพยนตร์เออหรือละครบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตเอามาใช้เนี่ยคือดึงกลิ่นตรงนี้มาเนี่ยก็คือการมาของทูตฝรั่งเศสการส่งทูต ไปที่ฝรั่งเศสของสมเด็จพระนารายณ์ในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่อันนี้คือเดินตามประวัติศาสตร์กระแสหลักหมดเลยนะฮะหมายถึงว่าในแง่ของการเขียนบทเนี่ยก็คือเดินตามไปแล้วก็อันนี้ผมวิเคราะห์นะครับผู้เขียนเขียนรู้หรือเปล่าหมายถึงว่าผู้เขียนคิดอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าอาจารย์นิธิเสนออยู่สี่ประเด็นนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าคิดก็คือหนึ่งพระนารายณ์ท่านอาจจะไม่ได้ดุลอำนาจฝรั่งเหมือนที่เราเข้าใจประวัติศาสตร์กระแสหลักชอบบอกเราครับบางครั้งไปไกลถึงขนาดที่ว่าเอาสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยไปเทียบกับรัชกาลที่ห้าเรื่องของการดุลอำนาจเจ้าอาณานิคมซึ่งพยายามจะเข้ามาล่าดินแดนในบริเวณนี้อาจารย์นิธิเสนอว่ามันอาจจะเป็นการเปรียบเทียบที่เกินความจริงไปหน่อยซึ่งรัชกาลที่ห้าก็ตอนหลังก็มีผู้เสนอทฤษฎีใหม่ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่การดุลอำนาจนะฮะมันคือการแข่งกันแย่งดินแดนเลยด้วยซ้ำ ที่เราได้มาคือล้านนาเป็นต้น กลายเป็นเชียงใหม่ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะที่เราแพ้เขาก็คือลาวเขมรหรือกัมพูชาซึ่งกลายเป็นประเทศใหม่ทุกวันนี้ กรณีของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็คืออาจารย์นิธิเสนออย่างนี้ฮะว่ามันมีการดุลอำนาจภายในราชสำนักครับถ้าเรามองระบบราชการของกรุงศรีอยุธยา ย้อนกลับไปนะครับคือตั้งแต่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กอะว่าอยุธยาเนี่ยปฏิรูประบบราชการภายใน รวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถใช่ไหมครับเรามีเวียงวังคลังนาระบบจตุสดมมีขุนนางศักดินาหมื่นไร่สองหมื่นไร่อะไรก็ว่าไปเป็นการแบ่งชนชั้นทางสังคมอย่างชัดเจนแต่ระบบเนี้ยอาจารย์นิธิบอกว่ามันยังหลวมอยู่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย การพึ่งพิงในระบบอุปถัมภ์ยังค่อนข้างมีสูงครับ องค์กษัตริย์ยังเป็นองค์สำคัญขุนนางยังต้อง พึ่งอ้างอิงอำนาจจากกษัตริย์มันก็มีการชิงอำนาจกันเป็นระยะนะครับในหมู่ราชวงศ์อู่ทองสุพรรณภูมิอย่างที่เรารับรู้กันดีนะครับแต่ สงครามที่สมเด็จพระนเรศวรทำ เหมือนที่เราเห็นในที่เราชอบเอาภาพยนตร์มาปนนะฮะแต่มันก็อิงมาจากความจริงก็คือ สงครามกับหงสาวดีเนี่ยฮะถ้าเราจำได้พระนเรศวรต้องกวาดคนพิษณุโลกทั้งเมือง ลงมาไว้ที่อยุธยาเพื่อรับศึกนันทบุเรงฮะ ศึกนันทบุเรงเป็นศึกที่นักประวัติศาสตร์หลายคนหลายท่านบอกเลยครับว่ามินเมที่จะเสียกรุงมากที่สุดครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่ เราชอบจำแค่ว่าสองหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับอยุธยาแตกครั้งแรกโดยฝีมือของพระเจ้าบุเรงนองแต่จริงๆเนี่ยมันมารอมมารออีกครั้งหนึ่งก็คือในศึกนันทบุเรงฮะในสมัยสมเด็จพระนเรศวรนั่นแหละการกวาดต้อนคนจำนวนมหาศาลลงจากพิษณุโลกเนี่ยแหละครับทำให้สมเด็จพระนเรศวรต้องจัดระบบราชการภายในให้เข้มแข็งอีกรอบหนึ่งมันเกิดการฝึกซ้อมอะฮะคือพูดง่ายๆมันคือการมันถูกสภาพบังคับให้ต้องทำงานอย่างมีระบบอะฮะเพราะว่าต้องรบกับกองทัพขนาดใหญ่จากหงสาวดีใช่ไหมครับคนจำนวนมากโดนเทลงมาที่อยุธยาเนี่ยมันก็ต้องมีการควบคุมกำลังอย่างเป็นระบบอะฮะนั่นแหละอาจารย์นิธิชี้เลยครับว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งที่ระบบราชการของกรุงศรีอยุธยามันเป็นเอกภาพมากขึ้นเข้าไปอีกนับตั้งแต่ปรับระบบตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถลงมามันเกี่ยวอะไรกับรัชกาลพระนารายณ์ไหมหลายคนฟังแล้วจะงงเกี่ยวครับปัญหาเกิดขึ้นเลยมันเข้มแข็งจริงใช่ไหมครับแต่พอหมดรัชกาลซึ่งองค์กษัตริย์มีบารมีก็คือสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเอกาใช่ไหมฮะพระโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรสสองสามพระองค์เนี่ยก็ขึ้นครองราชย์แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ก็พระเจ้าทรงธรรมก็ปราบดาภิเษกพระเจ้าทรงธรรมซึ่งเขาก็ว่ากันว่านะครับเป็นลูกลับของพระเอกาเนี่ยก็ขึ้นมาแต่หลังรัชกาลพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยฮะขุนนางซึ่งอาศัยข้อได้เปรียบของระบบราชการซึ่งควบคุมกันได้มากขึ้นเนี่ยคุมคนได้มากขึ้น ขุนนางจึงมีอิทธิพลและอำนาจที่จะแต่งตั้งกษัตริย์ เมื่อยามเปลี่ยนราชการมากขึ้น อาจารย์นิธิชี้ตรงนี้เลยครับว่ามันเกิดการประลองกำลังกันระหว่างราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยากับขุนนาง เจ้าพญากลาโหมเนี่ยแหละครับสมุหะพระกลาโหมเนี่ยแหละถ้าเราไปดูในพงศาวดารเราจะเห็นว่าตำแหน่งเนี้ยมักจะชิงบัลลังก์ เพราะว่าคุมกำลังคนได้มากใช่ไหมครับ ซึ่ง หลังรัชกาลพระเจ้าทรงธรรมมาเนี่ยก็คือรัชกาลพระเจ้าปราสาททองอะไรลงมาเนี่ยจนมาถึงพระนารายณ์เนี่ยครับก็ต้องพึ่ง กษัตริย์ที่จะปราบดาภิเษกหรือยึดอำนาจหรือทำรัฐประหารเนี่ยก็ต้องพึ่งพิงอันนี้เล่าเร็วๆนะครับเล่าย่อๆคือต้องพึ่งขุนนางค่อนข้างมากจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับเมื่อพระนารายณ์ทรงขึ้นครองราชย์เนี่ย สิ่งที่พระองค์ทำก็คือทอนกำลังขุนนางครับ เราจำกันมาเสมอในแบบเรียนเราจำกันมาเสมอเวลาแบบประวัติศาสตร์แบบฉบับเดิมที่เขาสอนกันมานะครับว่า พระนารายณ์ทรง เชี่ยวชาญทางการทูตก็เดี๋ยวเอาฝรั่งเศสมาคานอำนาจฮอลันดาเพราะว่าฮอลันดาเคยมาปิดปากอ่าวครั้งหนึ่งไม่พอใจเรื่องการค้า ก็ต้องทำสัญญาแล้วก็บังคับว่า สยามต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เรือไม่ให้ใช้ชาวจีนเดินเรือซึ่งสยามอาศัยคนจีนเดินเรือมานานแล้ว แต่อาจารย์นิธิเสนออีกแบบหนึ่งครับ อาจารย์นิธิเสนอว่ามันไม่ใช่เรื่องของการดุลอำนาจนะฮะ เหตุผลที่สมเด็จพระนารายณ์นำฝรั่ง เข้ามาเต็มไปหมดเนี่ยคืออาจารย์นิธิไล่อย่างนี้ครับอันนี้ผมก็เอางานอาจารย์นิธิมาเล่าให้ฟังนะถือว่าเป็นการคุยกันสบายๆนะครับว่าอาจารย์นิธิเนี่ยเล่าว่าช่วงต้นรัชกาลเนี่ยฮะโปรตุเกสค่อนข้างมีอิทธิพลมีบันทึก ของฮอลันดาด้วยซ้ำว่าขุนนางสยามในราชสำนักพูดโปรตุเกสได้ด้วยซ้ำบางคนเยอะด้วยหลายๆคนพูดโปรตุเกสได้การนำคนโปรตุเกสหรือกระทั่งกองอาสาญี่ปุ่นแขกมาลายูมักกะสันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนี่ย พวกนี้มีฐานะเป็นเทคโนแครตถ้าพูดภาษาสมัยใหม่นะครับภาษาของอาจารย์นิธิก็คือผู้ชำนาญการ ผู้ชำนาญการเหล่านี้สำคัญยังไง ต้องเข้าใจก่อนว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากองทัพประจำการนะครับ พูดง่ายๆไม่มีกองกำลังที่อยู่ในสถานะที่เป็น combat ready อ่ะพร้อมใช้อ่ะไม่มี เวลาจะรบต้องระดมพลให้ขุนนางช่วยระดมพลให้ กว่าจะรวมกำลังได้ก็ต้องใช้เวลา แต่ถ้ายูมีกำลังที่เป็น combat ready เนี่ยฮะนี่ฮะผู้ชำนาญการเหล่านี้ ทหารปืนไฟโปรตุเกส อันนี้ก็เป็นผู้ชำนาญการหนึ่งแขกมาลายูทหารรับจ้าง ญี่ปุ่น คือพวกนี้ควบคุมกำลัง available ตลอดเวลา พูดง่ายๆเป็นกองทหารรับจ้างซึ่งเรียกใช้งานได้ทันที ใครที่กุมกำลังนี้ไว้เนี่ยแน่นอนครับมีอำนาจ เรียกระดมได้เร็วเอาชนะได้ตั้งแต่ต้นมืออาจารย์นิธิสันนิษฐานว่าพระนารายณ์ท่านน่าจะคิดเรื่องนี้เราจึงเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดรัชกาลของพระองค์นะฮะว่าช่วงแรกเป็นโปรตุเกสช่วงกลางลงมาก็มีพวกแขกมักกะสันอะไรเงี้ยแต่พอพวกนี้มันเริ่มรวมมันเริ่มมีจำนวนมากใช่ไหมฮะแล้วเริ่มก่อกบฏเนี่ยก็เปลี่ยน ข้าราชการสำคัญขุนนางสำคัญอย่างคอนสแตนตินฟอลคอนหรือออกพญาวิชัยเยนเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับอาจารย์นิธิบอกว่าฟอลคอนเนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากเพราะว่าหนึ่งเขาเอ่อเป็นคือเขาไม่มีรากไม่ได้มี ความสัมพันธ์ลึกซึ้งใดๆกับสังคมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาคือพูดง่ายๆในสังคมสยามเนี่ยฟอลคอนต้องพึ่งพิงองค์กษัตริย์เท่านั้นฟอลคอนเองก็เป็นคนที่เหมาะมากที่จะดีลเป็นตัวกลางนะครับดีลกับฝรั่งเศสคือฟอลคอนเนี่ย เขามีหลายเชื้อสายในตัวเป็นอิตาเลียนเป็นคอนสแตนตินเห็นไหมฮะเนี่ยมันแสดงเชื้อสายอิตาเลียนในตัวเขาเป็นกรีกเป็นโปรตุเกสคือพูดง่ายๆว่าฟอลคอนเนี่ยเป็นตัวกลางที่เหมาะมากๆแล้ว เราต้องพึ่งกษัตริย์พระนารายณ์ก็คุมง่ายก็เลยดึงฟอลคอนขึ้นมา นี่คือเหตุผลหนึ่งนะฮะขุนนางในราชสำนักซึ่งเป็นคนสยามหรือคนไทยเนี่ย ก็ถูกรอนอำนาจตรงนี้ไปเพราะว่าฟอลคอนเนี่ยมาคุมอาจารย์นิธิยังวิเคราะห์ด้วยครับว่าตำแหน่งของพระคลังเนี่ยพญาพระคลังหรือกรมพระคลังสินค้าเนี่ยฮะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต้องต้องติดต่อกับต่างชาตินะครับ คือพูดง่ายๆดูแลการต่างประเทศ แถมในยุคนั้นยังมีอำนาจคุมหัวเมืองท่าด้วยเนี่ยสมเด็จพระนารายณ์ทรงใช้คนต่างชาติมาดำรงตำแหน่งนี้ฮะพูดง่ายๆว่ามีแขกสองคนด้วยซ้ำตอนหลังก็คือให้โกษาปานมาคุมช่วงท้ายปลายรัชกาลคือเป็นคนที่ต้องไว้วางพระทัยอาจารย์นิธิยังพูดด้วยซ้ำว่าโกษาปานเนี่ยขึ้นมาได้เพราะพระเพทราชาช่วงปลายรัชกาลพระนารายณ์รวบประเด็นสรุปแล้วเนี่ยสมเด็จพระนารายณ์ต้องการคุมขุนนางในราชสำนักครับด้วยการเอาขุนนางต่างชาติมาคุม คำถามมีคำถามที่ตามมาแล้วฮอลันดาไม่ได้คุกคามเหรอมันมีจดหมายเหตุชิ้นหนึ่งฮะของฮอลันดาบอกว่าการค้าของฮอลันดากับสยามหลังเหตุการณ์ที่ฮอลันดามาปิดปากอ่าวเนี่ยครับ มันก็ยังเดินเดินไปได้อย่างต่อเนื่องคือฮอลันดาเนี่ย ตั้งใจที่จะกีดกันคนจีนออกไปมากกว่าเพราะว่าพวกพ่อค้าจีนมันก็เริ่มมีผลประโยชน์มากขึ้นไงฮะอันนี้เป็นข้อเสนออาจารย์นิธินะฮะซึ่งเถียงได้ แต่ว่ามันให้มุมใหม่กับเรา แล้วถ้าสมเด็จพระนารายณ์เล่นเกมการเมืองในราชสำนักแบบนี้เราก็ดึงฝรั่งเศสซึ่งตอนหลังก็เข้ามาแทนที่ชาวต่างชาติอื่นๆเนี่ย คนอย่าง พระเพทราชาขึ้นมาได้ยังไงก็อาจจะเป็นคำถามเนี่ยอาจารย์นิธิก็ตอบไปเหมือนกันว่าพระเพทราชาเนี่ยเป็นเคสพิเศษมากคือพูดง่ายๆก็เป็นคนใกล้ชิดสมเด็จพระนารายณ์ด้วยคือเป็นเป็นพูดง่ายๆแม่ของพระเพทราชาคือแม่นมพระนารายณ์ฮะแล้วก็อยู่ในกรมที่เป็นกรมช้างซึ่งมันไม่ได้คุมคนเยอะอะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะกรมช้างคือกรมรถถังอะสมัยเนี้ยพระเพทราชาเลยกลายเป็นขุนนางคนเดียวซึ่งพวกขุนนางฝ่ายปกครอง อาจารย์อาจารย์นิธิแยกขุนนางของอยุธยาสมัยพระนารายณ์เป็นสองฝ่ายนะฮะขุนนางชำนาญการเนี่ยมักพวกเทคโนแครตเนี่ยใช้ต่างชาติไอ้พวกขุนนางสยามเนี่ยอยู่ในฝ่ายปกครองแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยไอ้พวกผู้ชำนาญการเนี่ยพวกเทคโนแครตเนี่ยอย่างฟอลคอนเนี่ยก็ย้ายจากผู้ชำนาญการมาคุมอำนาจในฝ่ายปกครองคือเป็นฝ่ายบริหารบ้านเมืองเนี่ยขุนนางสยามไม่พอใจอยู่แล้วครับแน่นอนมันก็ไหลมาทางสมเด็จพระเพทราชา อาจารย์นิธิยังเสนอต่อไปอีกว่าการที่พระนารายณ์ใช้ขุนนางต่างชาติเยอะๆเข้าเนี่ย มันเกิดผลสะท้อนกลับครับ ไพร่ในสังคมสยามสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพูดง่ายๆถ้ามองมองใช้แว่นตายุคของเรามองนะฮะแน่นอนมันโดนมันโดนกดขี่อยู่แล้วแต่ในยุคนั้นเนี่ยมันมีคำอธิบาย คำอธิบายเรื่องของเทวราชาใช่ไหมฮะผู้ปกครองผู้มีบุญญาบารมีกดขี่ได้เพราะเป็นขุนนางมันมีคำอธิบายในสังคมไทย แต่ทีเนี้ยพอฝรั่งมาเนี่ย พอฝรั่งมาอยู่ในส่วนของ ข้าราชการขุนนางฝ่ายปกครองเนี่ยฮะเวลาฟอลคอนไปเกณฑ์คนไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนที่เราเห็นในละครเนี่ย ก็จะถูกตั้งคำถามว่าเนี่ยฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยมากดขี่คนสยามมาข่มเหงคนสยามรับไม่ได้ อาจารย์นิธิชี้ประเด็นทางวัฒนธรรมนี้ไว้เลยครับว่ามันเกิดจากมันไม่มีคำอธิบาย ไพร่ในสังคมอยุธยาตอนนั้นมัน มันโดนกดจากสยามด้วยกันเนี่ยมันมีคำอธิบายในสังคมไทยไงฮะแต่พอฝรั่งมาเฮ้ยมันเป็นใครมันเป็นคนนอกวัฒนธรรมมันไม่มีคำอธิบายอาจารย์นิธิชี้ประเด็นตรงนี้ไว้ซึ่งผลสะท้อนกลับที่สมเด็จพระนารายณ์ต้องเจอนะครับก็คือแรงกดดันมหาศาลจากมวลชน อาจารย์นิธิบอกว่ามันเป็นครั้งแรกก็ว่าได้อะที่คนสยามซึ่งอยู่นอกวงอำนาจนะครับเดิมเนี่ยเวลาชิงอำนาจกันมันก็มีแต่อีลีทชิงกันนะฮะแต่คนสยามซึ่งอยู่นอกวงอำนาจเนี่ย รู้สึกเจ็บแค้นพระถูกเกณฑ์ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าชาวต่างชาติเข้ามา มันจึงเกิดความรู้สึกที่รุนแรงขึ้นพอถึงปลายรัชกาลเนี่ยฮะผมคงไม่ต้องเล่านะฮะเพราะว่าละครถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแต่งอะแต่ว่ามันก็อิงอิงเรื่องจริงอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวมันก็จะช่วยให้เราเรียนประวัติศาสตร์ได้ง่ายขึ้น เหตุการณ์เดินไปจนถึงช่วงปลายรัชกาลเนี่ยแหละครับนั่นหมายความว่า พระเพทราชาเนี่ย มีกำลังอีกส่วนหนึ่งก็คือแรงกดดันจากมหาชน การชิงอำนาจจึงทำได้ค่อนข้างที่จะไม่มีแรงต่อต้านเลย สุดท้ายเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นในละครเรื่องบุพเพหรือกระทั่งต่อมาเป็นภาคสองเป็นพรหมลิขิตเนี่ยดูเหมือนกับสมเด็จพระนารายณ์อ่ะช่วงปลายรัชกาลที่นอนประชวรอยู่เนี่ยไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าฟอลคอนจะได้กองทหารฝรั่งเศสมาตั้งอยู่ที่ป้อมบางกอกซึ่งทุกวันนี้หลายคนสงสัยนะครับป้อมบางกอกอยู่ไหนมิวเซียมสยามครับตรงนั้นแหละป้อมบางกอกเก่าป้อมบางกอกตรงนั้นคือจุดยุทธศาสตร์คุมการออกสู่ทะเลของอยุธยาโจทย์ใหญ่ที่คนฝรั่งเศสพวกนี้เจอฮะทหารฝรั่งเศสที่นายพลเดฟาสเอาเข้ามาช่วงปลายรัชกาลเนี่ย คนรอบๆป้อมฮะชาวบ้านคนจำนวนมากที่อยู่รอบๆฮะเขาไม่เอาด้วยแล้ว คือพูดง่ายๆไม่ขายของไม่อะไรให้เนี่ยครับคือปัญหา ในยุคพระนารายณ์เนี่ยเรายังพบข้อมูลอีกนะครับว่า ทรงให้คนต่างชาติจำนวนมากเนี่ยไปเป็นเจ้าเมือง สำคัญเช่นที่มาริดก็มีแซมมวลไวท์บางกอกก็เสนอให้ทหารฝรั่งเศสมาตั้งยังมีร่องรอยอีกนะครับว่าจะยกสงขลา ให้กับฝรั่งเศสเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรเพราะว่าพงศาวดารมีช่วงหนึ่งบันทึกเลยครับว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทรงไว้ใจขุนนางต่างชาติยิ่งไปกว่าขุนนางในราชสำนักเพราะว่ามันชิงอำนาจกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมครับลองคิดดูแล้วกันเนี่ยมันคือปัญหาภายใน ซึ่ง ส่งผลกับเหตุการณ์ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไม่แพ้กับเหตุการณ์รอบนอกเนี่ยงานชิ้นนี้ของอาจารย์นิธิทำให้เราเห็นมุมอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองรัชกาลพระนารายณ์เนี่ยมันจึงมีหลายมุม ทีนี้เมื่อสมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ได้อย่างที่เรารู้กันก็คือรัฐประหารปราบดาภิเษกขึ้นมาเนี่ย สมเด็จพระเพทราชาก็ต้อง ดีลกับปัญหา เดียวกัน ไม่ต่างกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการชิงอำนาจเหมือนกัน ซึ่งสภาพมันก็จะเปลี่ยนไปจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์พอควรนะครับ ในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาเนี่ยถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีการต่อต้านของหัวเมืองสำคัญสองเมืองก็คือนครศรีธรรมราชก็เป็นขุนนางเก่าของพระนารายณ์อะฮะ มวลชนซึ่งพระเพทราชาใช้ในการปลุกระดมปล่อยข่าวในสมัยอยุธยาเนี่ยครับ ก็ มีการสันนิษฐานกันว่ามันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ากบฏธรรมเถียรกบฏธรรมเถียรคืออะไรกบฏธรรมเถียรก็คือกบฏที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าฟ้าอภัยทศพระอนุชาหรือน้องของพระนารายณ์ซึ่งถูกประหารไปแล้วเนี่ยฮะตอนที่เกิดรัฐประหารที่พระเพทราชาทำรัฐประหารพระนารายณ์เนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาสมเด็จเจ้าฟ้าอภัยทศเนี่ยก็มีไฝนะฮะผู้นำกบฏก็เอาไฝติดแล้วก็รวบรวมคนซึ่งมันเป็นกบฏไพร่อะฮะในประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ยอาจารย์นิธิก็สันนิษฐานว่าเนี่ยก็เกิดจากการปลุกระดมด้วยเพลงยาวทำนายกรุงศรีอยุธยาที่บอกว่า อยุธยาจะแตกอย่างไรที่บอกว่าอ่าอะไรอะผีป่าจะสิงเมืองผีเมืองจะสิงไพรเทศกาลฝนก็จะคือพูดง่ายๆทุกอย่างวิปริตไปหมด ที่เรารู้กันดีฮะเพลงยาวพยากรณ์ทำนายกรุงศรีอยุธยาซึ่งมันถูกเอาไปใช้ทำนายช่วงกรุงแตกเนี่ยจริงๆอะฮะนี่ก็คือหนึ่งในผลผลิตของการทำสงครามข่าว ของพระเพทราชานะครับคือปล่อยข่าวว่ามันผิดวิปริตผิดเพี้ยนพูดง่ายๆมันคือการบ่อนเซาะ ฐานพระราชบัลลังก์ของสมเด็จพระนารายณ์ที่พระเพทราชาทำแต่ตอนหลังเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันดีนะฮะว่าตัวบทเนี่ยมันหลุดมันหลุดออกจากบริบทของมันเองแล้ว มันถูกเอามาใช้ในเหตุการณ์อื่นๆเหมือนเช่นเพลงอะไรหลายๆอย่างที่บางเพลงก็ถูกใช้ในม็อบทั้งสองสี ไม่ต่างกันนะฮะเป็นเรื่องเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยภาพ ของรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยจึง ไม่เหมือนที่เรามอง ไพร่ ฟ้าประชาราษฎร์ ก็อาจจะไม่ได้รักสมเด็จพระนารายณ์เหมือนที่เราเชื่อกันในยุคหลังนะครับเพราะว่าในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมีศึกสงครามที่ไปรบกับทางพม่าอยู่ สองสาม ครั้งลองนึกดูนะครับว่าการถูกเกณฑ์ไปรบ ถูกเกณฑ์ไปสร้างป้อมให้ฝรั่งเศส ถูกเกณฑ์ไปโน่นไปนี่เนี่ย มันก็สร้าง แรงกดดันมหาศาลให้กับไพร่ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันก็ไประเบิดเป็นแรงต่อต้านยังมีงานศึกษาอีกหลายชิ้นที่ชี้นะครับว่าการค้าช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยค่อนข้างซบเซาลงมาก มันผ่านจุดพีคไปแล้วฮะ ในแง่ของการค้าสำเภาทางทะเลเนี่ยคือการผูกขาดทางการค้าของฟอลคอนของพระนารายณ์เนี่ยก็ยังไปสร้างแรงกดดันให้กับขุนนางในราชสำนักด้วยเห็นไหมฮะเราจะเห็นปัจจัยรุมเร้าหลายเรื่องภาพของรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์จึงไม่ใช่อย่างที่เราเห็น นี่ก็เป็นงานชิ้น master ของอาจารย์นิธิฮะซึ่งผมเอามาเล่าต่อแต่เพียงแต่พยายามจะบอกว่าเวลาเราดูละครเนี่ยฮะพึงต้องระมัดระวังว่านี่คือเรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงได้ฮะแต่ว่าอย่าไปคิดอย่าไปเห็นว่านั่นคือเรื่องจริงสักร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นนะครับ เวลาตัวละครอย่างเกศสุรางนางเอกเนี่ยถูกพระเอกถามว่ากรุงศรีอยุธยาอีกสามร้อยปีข้างหน้าคือในในในวันเวลาของเราเนี่ยมันยังอยู่ไหม อยู่ๆก็เราก็เห็นใช่ไหมว่านางก็ดึงดราม่าขึ้นมาว่าแบบเศร้าก็เลยบอกว่ายังอยุธยายังมีอยู่ยังมีคนเข้ามาเพียงแต่ศูนย์กลางเปลี่ยนคือจริงๆแล้วเนี่ยครับความรู้สึกในเรื่องของเอ่อคือผมเห็นบางคนนะแน่นอนคนอยุธยาก็ย่อมรักอยุธยาฮะแต่ถ้าจะดึงบางคนน่ะดึงไปไกลจนถึงขนาดที่เรียกว่ารักชาติน้ำตาไหลต้องเรียนกันตามตรงนะครับว่าข้อค้นพบหลังๆสุดของนักประวัติศาสตร์คือยุคนั้นไม่มีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ารักชาติครับคนกรุงเทพทุกวันนี้เกินครึ่งเลยก็ว่าได้บรรพบุรุษน่าจะโลสำเภามาจากเมืองจีนสมัยรห้าดูตาผมสิครับ ตาตีเนี่ย เห็นมีพวก ไอ โอ ชอบมาบูลลี่เนี่ยตีครับเชื้อสายจีนผมคือหนึ่งในคนหลากหลายซึ่งเป็นเชื้อสายที่เข้ามาทีหลัง คนที่เข้ามาประกอบประกอบกันเป็นคนกทมเนี่ยฮะ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่ผมมั่นใจว่ามีหลายภาษาเลย ภาษาล้านช้างลาวภาษาพม่าก็อาจจะมีด้วยสุพรรณอาจจะเหน่ออยู่ในกรุงเทพในยุคแรกมันเป็นคนละกลุ่มกันนะฮะความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเราสืบสายจากอยุธยาเนี่ยมันอาจจะเพิ่งถูก สร้างขึ้นมาในช่วงหลังก็ได้ผมคิดว่ามันก็จะมีคำถามอ้าวแล้วคุณจะไม่รักอะไรเลยหรือผมคิดว่าอย่างแรกนะฮะเราต้องเรียนประวัติศาสตร์ในแบบที่มันเป็นดูว่ามันคือเหตุการณ์ในอดีตดูว่าเออให้รู้ว่านั่นน่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดณตรงนั้น อยุธยาแตกในปีสองสามศูนย์ใช่แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มคนมันเปลี่ยนนะฮะเหตุการณ์บ้านเมืองมันเปลี่ยน ผมคิดว่าเราควรจะใช้ประวัติศาสตร์ยังไง ให้เป็นคุณกับปัจจุบัน การรักชาติไม่เป็นคุณกับปัจจุบันหรือ รักชาตินั้นดีฮะแต่ถ้ามันมากไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันเยอะไปเราไม่ได้มีแค่อยุธยานะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะต้องรู้สึกเศร้าสลดใจกับการ ที่เชียงใหม่แตกด้วยไหม ที่โดนกองทัพของกรุงเทพขึ้นไปตีด้วยหรือไม่ นำโดยเจ้าเจ็ดตน เจ้ากาวิละราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนเนี่ย เนี่ยมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องกลับมาทบทวนกันเยอะ อย่างที่ผมย้ำหลายๆครั้งนะครับว่า เราอย่าเรียนประวัติศาสตร์เป็นวัตถุบูชาถ้าจะเรียนอย่างนั้นผมไม่แนะนำให้มาฟังผม เพราะว่าผมยืนยันว่าจุดยืนของรายการนี้ คือเสนอประวัติศาสตร์แบบที่มันเป็นวิทยาศาสตร์สังคมนะฮะเราพยายามจะดูหลักฐาน เราพยายามจะใช้ลอจิกที่เป็นวิทยาศาสตร์มาดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยครับผมจึงอาจจะมองพระนารายณ์ไม่เหมือน กับที่ ละครมองละคร อย่างที่ผมเรียนนะครับคนไทยมักจะแยกไม่ออกว่าละครคือความบันเทิงประวัติศาสตร์ก็เป็นประวัติศาสตร์แต่หลายครั้งเราก็เอาประวัติศาสตร์เอาละครมาเป็นความจริง มันก็เลยต้อง แยก ชำแหละละครให้เราดูกันไงฮะว่า ละครก็คือสื่อ ละครยังเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อได้ด้วยเพราะว่ามีเดียเนี่ยฮะมันมันมันมีฟังก์ชันของมันหลายเรื่องนะครับ เป็นนักโฆษณาชวนเชื่อก็ได้เป็นทั้ง สื่อให้ความรู้ก็ได้ผมว่าสิ่งที่เราประชาชนพลเมืองต้องรู้ก็คือรู้ให้ทันเขาใส่อะไรลงมาในละคร ประวัติศาสตร์จริงเป็นยังไงดูเพื่อสนุกได้แต่ว่าเรารู้นะรู้เสมอว่าประวัติศาสตร์จริงเป็นยังไง ก็เนี่ยแหละครับที่อยากจะฝาก แต่ถ้าอยากดูละครแบบความเชื่อผมก็คงห้ามท่านไม่ได้ ก็ขอจบพอดแคสต์ตอนพิเศษไว้ประมาณนี้นะครับรับทัวร์มาลงนะครับแต่ว่ามาเถียงกันด้วยเหตุผลนะครับไม่เอาประเภทแบบไม่รักชาติศาสนาอะไรอย่างนี้ไม่เอานะฮะขอบคุณมากครับ